ราคาพิเศษ 8,900 บาท เพียง 10 ท่านเท่านั้น คอร์สกลยุทธ์คริปโต ค้นหาเหรียญตัวเทพปี 2 เนื้อหาแน่น เข้มข้นตลอด 2 เสาร์เต็ม พาคุณไปค้นหาเหรียญตัวเทพ เรียนรู้เทคนิคการวิเคราะห์ตั้งแต่พื้นฐาน เข้าใจการประเมินมูลค่าเหรียญเอาคอย และการใช้เครื่องมือต่างๆ ที่ช่วยให้การลงทุนในเหรียญเล็กเป็นเรื่องง่าย พร้อมอัปเดตเทรนด์การลงทุนในปี 2025 และกลุ่มเหรียญเล็กที่มีศักยภาพเติบโตสูง พบกับวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ดร.วีรพงษ์ ชุติพัฒน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Real Estate Exponential จำกัด ผู้ออกคอนโด Investment Token ตัวแรกของไทย ดร.บิ๊ก ยูทูบเบอร์ชื่อดังจากช่อง The Big Secret Channel อาจารย์เหริน นักวิเคราะห์จาก CryptoMine และอาจารย์สแตม Analyst Supervisor จาก bitkub อบรมวันเสาร์ที่ 8 และ 15 มีนาคม 2568 ณ โรงแรมอวานีรัชดากรุงเทพ สแกน QR Code เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และลงทะเบียนราคาพิเศษ หรือโทร 081-173-9000 081-173-9000
Asset นะครับ ก็ ทุกวันนี้ทุกคนก็แทบจะปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วว่าบนโลกมีสิ่งที่เรียกว่า traditional asset ใช่ไหมครับ นะครับ traditional asset นะทุกวันนี้คือประกอบด้วย real estate stock หรือว่าเป็นพวกของสะสมที่เรียกว่า art and collection อันนี้นะครับ แล้วก็มีพวก community ที่เป็นแบบเหมือนทองคำหรือว่าเงินหรือว่าเป็นพวกน้ำมันต่างๆ แล้วก็เป็น infrastructure หรือว่าเป็น equipment นะครับ ซึ่ง traditional asset พวกนี้ครับมัน รวมตัวกันจนทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าระบบเศรษฐกิจขึ้นมา ระบบเศรษฐกิจจะ หมุนต่อไม่ได้ถ้าเกิดเราขาดสิ่งที่เรียกว่า traditional asset ใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกก็คือ traditional asset พวกนี้เนี่ยที่เราอยู่กับมันมาตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน มันก็เลยทำให้เกิดระบบเศรษฐกิจขึ้นมา แต่ว่า ทุกคนทุกวันนี้ครับแทบจะปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าเราแทบจะใช้ชีวิตกันอยู่บนโลกดิจิทัลเป็นหลักอยู่แล้วใช่ไหมครับ ในนี้มีใครแบบว่าไม่เก็บเงินบน digital wallet เลยไหมครับ มีไหมครับ แบบว่าใช้พวก digital app อะไรนะครับ แบบ digital bank อย่าง KBank หรือว่า SCB อะไรนะครับ <laughs> ทุกคนในนี้แทบจะมีแอปในมือถือกันหมดแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ในด้านการเงินคือทุกคนแทบจะใช้ digital app กันหมดแล้ว หรือว่า โซเชียลก็แทบจะใช้โซเชียลมีเดีย Facebook Twitter หรือว่า Instagram ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็เลยปฏิเสธไม่ได้ว่า โลก physical ที่เป็นแบบเหมือน โลกที่มันจับต้องได้มันกำลังไหลสู่สิ่งที่เรียกว่าโลกดิจิทัล เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดแนวคิดหนึ่งขึ้นมาว่า แล้วทำไมเราไม่มี digital asset หนึ่งขึ้นมา ซึ่ง เนี่ยครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าที่ผมศึกษามา แล้วก็survey จากหลายหลากหลายข้อมูลทุกคนก็ให้เป็นเสียงเดียวกันว่าเออจริง ๆ แล้วมันก็ ถึงเวลาเราไหมที่เราจะขยับมาจาก Physical Economy มาสู่ Digital Economy ซึ่งภายใต้สิ่งที่เรียกว่า Digital Economy มันก็เลยเกิด ศาสตร์แขนงหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็คือ Cryptocurrency จริง ๆ มันก็มีหลายแนวคิดว่า Digital Economy ควรจะเป็นแบบนี้แบบนั้นแบบนู้น แต่ว่า Cryptocurrency ก็เป็นหนึ่งในแนวคิดที่ คนนิยมกันนะครับใช่ครับ <coughs> ซึ่ง อันนี้ <coughs> ถ้าเกิดเราไปเล่าให้ใครฟังหรือว่าเราไปได้ยินจากที่ไหนมาว่าแล้วคริปโตมันมีไว้เก็งกำไรอย่างเดียวหรือเปล่า แล้ว มันไม่มีพื้นฐานให้วิเคราะห์ไหม หรือว่ามันคือแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า อันนี้คือ ผมมองว่ามันใช่และไม่ใช่ ถ้าใช่คือมันใช่ณเวลาหนึ่ง อาจจะเป็นช่วงเมื่อก่อนที่คริปโตมันเป็นเพียงแค่white paper ครับ เมื่อก่อนคริปโต เป็นเหมือนประมาณว่าเรามี business อันนึงขึ้นมาแล้วเราก็มี white paper ใช่ไหมครับ พวกกลุ่มเหล่านั้นนะครับ ก็จะเอา business หรือ white paper นั้นไประดมทุนกับพวก VC ต่างๆ เพื่อที่จะแลก สิ่งตอบแทนกับ VC นั้นก็คือเป็นเหรียญแทนที่จะเป็นหุ้นต่างๆอะไรนะครับ พอเข้าสู่ปี 2017 ที่มีเหรียญต่างๆ เข้ามาสู่ตลาดนะครับ มันก็จะเป็นเหรียญที่มีพื้นฐานเป็นแค่ white paper ครับผม ทุกเหรียญยังไม่ได้มีแบบ business model หรือไม่ได้มี product อะไรที่เป็นจริงเป็นจัง เพราะว่าแต่ละตัวก็คือมีแค่ white paper แล้วมีแค่เหรียญที่เอาให้กับ VC ในการขายสู่ตลาดรอง แล้วก็ ทำให้แบบ เปิด แต่มันก็เป็นข้อเสียที่เปิดให้เม่ามารับของอะไรประมาณนี้โอเค ได้ครับ เดี๋ยวสัก โอเคครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็ประมาณนะครับ ก็คือมันจะเป็น flow ประมาณว่า สมมุติเรามี ไอเดียหนึ่งขึ้นมาที่เป็นในด้านเชิงสตาร์ทอัพแต่ว่าเราไม่อยากระดมทุนผ่านการทำIPO หรือว่าอะไรต่างๆ เนื่องจากแบบว่ามีต้นทุนในเรื่องของ compliance หรือว่ามีต้นทุนของในเรื่องของการหาพนักงาน หรือว่าการแบบเส้นสายต่างๆอะไรนะครับ คนก็เลยเริ่มนิยมในการระดมทุนผ่านสิ่งที่เรียกว่า ICO นะครับ ก็คือ Initial Offering Coin หรืออะไรประมาณนี้ครับผม ซึ่งมันระดมทุนง่ายกว่า มันก็เลยทำให้โปรเจกต์ต่างๆ เอาเหรียญแลกกับหุ้น เพื่อเป็นสิ่งตอบแทนให้กับพวก VC หรือคนที่ออกทุนให้กับธุรกิจในช่วงแรกที่เราเรียกว่า seed เราอะไรประมาณนี้ครับ ประมาณนั้น แต่ว่าทุกวันนี้พอผ่านช่วงปี 2017 มาจนถึงปัจจุบันนะครับ มัน พอเวลาผ่านไปธุรกิจต่างๆ ก็เริ่มมี Product มากขึ้นมากขึ้น มันก็เลยทำให้ปัจจุบันนะครับ เราสามารถใช้ metric ที่เราวิเคราะห์หุ้น สามารถใช้กับคริปโตได้แล้ว แต่ว่าเราจะไม่ได้เรียก metric เหมือนกันอย่าง PE ในหุ้นนะครับ แต่ถ้าในคริปโตเราจะเรียกว่า PF อะไรประมาณนี้ครับผมใช่ครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ แล้วทุกวันนี้คือเราอยู่ใน phase ไหน ถ้าเกิดเราดู overall เลยนะครับผม คือทุกวันเนี้ยครับ ถ้าไม่เฉพาะคริปโต แต่ว่าอาจจะเป็นทุกทุกทุกๆอย่างที่เป็นสิ่งใหม่ อย่างเช่นอินเทอร์เน็ต หรือว่าอีคอมเมิร์ซต่างๆ มันก็จะมีcycle ประมาณนี้ครับผม ก็คือช่วง innovation ก็คือจะเป็นประมาณว่ามีแต่กลุ่มนักพัฒนาเท่านั้นที่ให้ความสนใจคนทั่วไปเข้าไม่ถึงเลยนะครับ ถ้าเกิดเราย้อนกลับไป 10 กว่าปีก่อน คนอาจจะมองว่าการซื้อของออนไลน์เป็นอะไรที่ไร้สาระมากกับการจ่ายเงินก่อนแล้วได้รับของทางไปรษณีย์ แต่พอช่วงเวลาผ่านไปเวลาก็พิสูจน์ว่าเอ้ยแนวคิดใหม่มันสำลิดผลอะไรประมาณนี้ครับ มันก็เลยเริ่มเข้าสู่ early adopter ไหลมาสู่ early maturity early maturity ก็คือเป็นช่วงที่กำลังได้รับ adoption แล้วก็เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางเลยนะครับ ซึ่งคริปโตทุกวันนี้ครับ ผมถือว่าอยู่ในช่วง early maturity ก็คือเป็นช่วงที่กำลังจะได้รับ adoption นั่นเองนะครับทำไมถึงกำลังจะได้รับ adoption นะครับ เดี๋ยวไปหน้าต่อไปครับผมนี่ครับ อันนี้มีใครเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับ Bitcoin ETF ไหมครับ เคยได้ยินใช่ไหมครับจริง ๆ แล้ว Bitcoin ETF อะครับเขายื่นขอเป็นเวลาเกือบ 10 ปีมาแล้วครับ แต่ว่าก็ได้รับการปฏิเสธตลอด แต่ว่าในปีนี้ก็เป็นปีที่สำคัญมาก ๆ ที่แบบว่า เอ้ย เป็นปีแรกเลยที่คริปโตเคอเรนซีอย่าง Bitcoin ถือว่าได้รับการอนุมัติเป็น ETF มันก็สื่อถึงว่าสถาบันการเงินในสหรัฐนะครับ ยอมรับเป็น new asset class ไปแล้วนะครับผม ซึ่งกองที่น่าสนใจก็คือจะมีกองของเนี่ยครับ iShares BlackRock ซึ่งเป็นกลุ่มสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ก็ยังยื่นขอ Bitcoin Spot ETF มันก็สื่อให้เห็นแล้วว่ากลุ่มสถาบันนะครับกำลังกำหนดทิศทาง Asset ในโลกอนาคตไปทางไหนนะครับ ก็จากการยื่นขอ Bitcoin Spot ETF นะครับ
โทษนะครับถามเลยครับ
ได้ครับ
ทุกครั้งบิตคอย ETF มันขึ้นใช่ไหมครับทำไมครั้งนี้บิตคอยแล้วมันขึ้นล่วงหน้า
ครับ ครับผม
หรือมันอะไรครับ เพราะว่าหลังจาก ETF แล้วมันขึ้น แล้วคำถามที่สองบอกว่าEthereum
อ๋อ ครับผม
เนี่ย
ครับผม
จะมี
ETF แล้ว
ETF
อ๋อ ได้ครับ
เออ
เดี๋ยวผมเล่าต่อนะครับ ก็คือทำไมพอ ETF มัน approve แล้วราคาถึงร่วงใช่ไหมครับ จริง ๆ แล้วครับ มนุษย์เราคือเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นมนุษย์เป็นสิ่งแห่งประมาณว่าเป็นคนที่ชอบคาดหวังในอนาคต หรือมนุษย์สามารถคาดการณ์ในอนาคตได้ครับ จริง ๆ แล้วในกลุ่มวงในหรือกลุ่มก๊วนของสถาบันการเงินเองเขาก็รู้ว่า ETF อะครับจะได้รับการ approve ตอนไหน จากประสบการณ์ที่ผมอยู่ในตลาดมาประมาณ 5 ปีแบบในคริปโตแบบจริงๆจังๆนะครับ ก็คือ ส่วนใหญ่แล้วราคามักจะ price in ล่วงหน้าเหตุการณ์จริงประมาณ 1-2 เดือนครับผม เพราะว่า คนภายนอกอะครับเขารับรู้แล้วว่า เอ้ยยังไงมันก็ต้องผ่านแน่นอน ส่วนคนวงในอะครับเขาก็จะเก็บของเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เพื่อที่จะรอวันอนุมัติอะไรนะครับผม อันนี้คือผมยังไม่ได้แบบทำการเก็บข้อมูลแบบเป็นจริงเป็นจัง แต่ว่าจากประสบการณ์ที่อยู่มาตลอดคือ ประมาณ 1-2 เดือนครับผม ที่ราคาจะ price in ก่อนตลอดใช่ครับ ต่อไปนะครับ นี่ครับ ก็จากที่เห็นก็คือ พอได้รับการอนุมัติ approve เป็น ETF แล้วใช่ไหมครับ ก็เห็นได้ว่า เอ้ย volume ก็เข้ามาซื้อกันอย่างมีนัยสำคัญพอสมควรสื่อให้เห็นว่า เอ้ย กลุ่มคนที่เป็นลูกค้าของสถาบันต่างๆ ก็ให้ความสนใจที่จะเข้ามาถือ Bitcoin ผ่านกอง ETF ต่างๆ นั่นเองนะครับ <coughs> นี่ครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ 23 ที่ผ่านมา ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นข่าวนะครับ ก็คือ Ethereum ก็เป็นตัวที่ 2 ที่ได้รับการ approve ผ่านกลตสหรัฐเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าตัว Ethereum ETF อะครับยังไม่ได้เปิดให้ทำการซื้อขายได้ครับ กลุ่มสถาบันอาจจะต้องทำการ seed ก็คือเหมือนการซื้อเข้ามาสำรองไว้ก่อน เพื่อเตรียมรับกับลูกค้าที่จะเข้ามาซื้ออะไรประมาณนี้ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็ได้รับ approve แล้วเมื่อวันที่ 23 ครับผม ใช่ครับ ก็สื่อให้เห็นแล้วว่ากลุ่มสถาบันต่างๆ เขาก็มองภาพอนาคตเป็นยังไงนะครับ ผ่านการกระทำต่างๆ ที่เห็น ประมาณนั้นครับ แล้วก็ต่อมานะครับ TradFi กับ DeFi อันนี้ผมจะเปรียบเทียบให้เห็นคร่าวๆสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ศึกษามาบ้างอะไรนะครับ ก็คือ Store of Value ที่คนฝั่ง Digital Asset เขามองอะครับ เขาจะมองว่า Bitcoin เป็นเหมือนทองคำอันนี้คือถ้าเกิดคนที่ยึดแนวคิด Digital Asset เขาจะมองแบบนั้น ส่วน Infrastructure ครับที่คนเห็นว่า เอ้ยมีเหรียญ BNB Ethereum หรือ bitkub อะไรแบบนี้ครับ มันทำอะไรได้ จริง ๆ แล้วมันเปรียบเสมือนกับเนี่ยครับ App Store หรือ Google Play ที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานบนโลกดิจิทัลที่ เปิดให้คนมาสร้างแอปพลิเคชันข้างบน ซึ่งผมมองว่า 1 แอปพลิเคชันเท่ากับ 1 business 1 product นั่นเองครับ มันก็เลยมีความคล้ายๆกัน ต่อมานะครับ พอเป็น Infrastructure ที่เป็นฐานแล้วใช่ไหมครับ ก็ต้องมีแอปพลิเคชันหรือเป็น Product ก็จะเป็นอย่างเช่นแบงก์หรือโรงรับจำนำจะมีพวกอันนี้แบงก์ที่ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าฝั่งเนี้ยครับผมก็จะเป็น Decentralized Finance หรือเป็นแอปพลิเคชันที่เปิดให้เราสามารถเอาเหรียญ Digital Asset มาค้ำแล้วก็กู้เป็นอีกเหรียญได้ ซึ่งทำหน้าที่คล้ายกับโรงรับจำนำอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าความต่างก็คือ Product พวกนี้ครับ ไม่จำเป็นต้อง KYC ทุกคนสามารถใช้งานได้เลย ทั่วโลกขอแค่มีแค่อินเทอร์เน็ตครับผม ประมาณนั้นครับ ต่อมา Exchange ก็จะมี Super Rich หรือว่า Streaming ใช่ไหมครับ ถ้าฝั่งอันนี้ก็คือเป็นแบบ Exchange ที่เราไม่ต้อง KYC สามารถใช้ผ่านแอปพลิเคชัน Crypto Wallet ได้อะไรแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกแบบ Binance หรือ bitkub ต่างๆ อันนี้เราจะมองเป็นสิ่งที่เรียกว่า centralized exchange ก็คือยังเป็นกึ่งระหว่าง TradFi กับ DeFi ครับผม ประมาณนั้น แล้วก็เรื่องของการเทรดฟิวเจอร์ต่างๆ ก็มีเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ พวกนี้ครับ การระดมทุนหรือการสิ่งที่เรียกว่า interest rate swap ก็คือการแลกเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยก็เริ่มมีแอปพลิเคชันต่างๆ รองรับแล้วบนโลก decentralized finance ครับ โอเคครับ ต่อไปครับ ก็อันนี้ผมจะเล่าสั้นๆ ก็คือบล็อกเชนนะครับ เป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐาน เป็น layer ตรงนี้ครับบล็อกเชนคือฐานคริปโตเคอเรนซีสร้างอยู่บนบล็อกเชน NFT สร้างอยู่บนบล็อกเชนใช่ไหมครับ แล้วก็พอมีคริปโตเคอเรนซีมี NFT มีบล็อกเชน มันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า decentralized finance นั่นเอง ประมาณนี้ครับ อันนี้คือเป็นการไล่ง่ายๆ เผื่อแบบหลายคนตามไม่ทันครับผม โอเคครับ ต่อไปนะครับ ซึ่งจากที่ผมเล่ามาต่างๆ นานาครับ คือคริปโตจริงๆ แล้วมันสามารถวิเคราะห์ได้มากกว่า แค่การดู technical analysis หรือการดูกราฟตีกราฟครับ มันทำให้แบบเริ่มเกิดแบบสาย VI ในโลกคริปโตขึ้นมา แต่ว่าอาจจะต้องแบบปรับแนวคิดนิดหน่อยเพราะว่าหลาย ๆ อย่างคือมันมีความคล้าย ๆ กับพวกหุ้นตามตลาด NASDAQ อะไรแบบนี้มากกว่าคล้ายพวกแบบหุ้นฝั่ง S&P 500 อะไรประมาณนี้ครับ ต่อไปครับเดี๋ยวเริ่มที่ Crypto Tool ก่อนเลยนะครับ ให้ทุกคนรู้ว่าเอ้ยทุกวันนี้ครับมันมี tool อะไรบ้างที่อยู่บนโลกบล็อกเชนที่เราสามารถใช้วิเคราะห์เหรียญหรือวิเคราะห์ในเชิง Product ของเหรียญนั้นๆนะครับ เริ่มจาก sentiment sentiment เป็นการดูภาพรวมตลาดว่า คนส่วนใหญ่คิดยังไงกับตลาดครับผมนะครับ อันนี้จะเป็นไคโตะครับผม Product อันนี้เป็นของสิงคโปร์ที่พัฒนาโดยใช้ AI ก็คือ เขารู้ว่าคนในตลาดคริปโตส่วนใหญ่ครับ ทั้งในต่างประเทศและไทยส่วนใหญ่จะนิยมใช้ Twitter หลัก แต่ว่าเผื่อหลายคนอาจจะไม่รู้ก็คือข่าวสารคริปโตที่เร็วครับ ถ้าเป็นบน Facebook อะครับถือว่าช้ามาก ๆ แล้ว ถ้าเกิดอยากตามให้ทันคือต้องเล่น Twitter ให้เป็นครับผม ซึ่งตัว AI อะครับเขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่า Data Sentiment ก็คือการจับ keyword ต่างๆ ว่าคนกำลัง mention ถึงอะไร แล้วไอสิ่งที่คน mention นะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันเป็น positive หรือว่า negative นั่นเอง เขาจะมีการ summarize ออกมาเป็น Data พวกนี้ครับ แต่ว่า tool พวกนี้คือแพงมาก ๆ เพราะว่าต้องต่อ API กับ Twitter ซึ่ง Elon Musk คิดค่า API ที่แพงมากครับผม ประมาณนั้นครับ แล้วก็ Alpha Scan นี้ก็เหมือนกันครับ คือเขาจะเช็ค sentiment ในตลาดว่าคนกำลังพูดถึงเหรียญอะไร แล้วก็มีการจับได้ว่า เอ้ย บนคริปโตครับ มีอินฟลูเอนเซอร์คนไหนบ้าง มีการ mention ถึงตัวนี้ตัวนี้บ้างอะไรประมาณนี้ครับ Alpha Scan ต่อไปนะครับ เป็น On Chain On Chain คือเครื่องมือที่เราสามารถ เข้าไปดูทุกธุรกรรมบนบล็อกเชนได้ อันนี้คือความต่างระหว่าง การลงทุนใน Digital Asset กับฝั่ง Traditional Asset Traditional Asset ก็คือเราไม่สามารถรู้ธุรกรรม ได้ทุกธุรกรรมนะครับ มัน ตามแอปต่างๆ ก็จะมีการจำกัดใช่ไหมครับ มีข้อจำกัดต่างๆ แต่ว่าถ้าเกิดบนโลกบล็อกเชนนะครับ เราสามารถ รู้ได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ อย่างไรอะไรแบบนี้ครับ ด้วยความเป็นบล็อกเชนมันก็เลยเปิดกว้างมาก ๆ ให้เราสามารถเข้าไปวิเคราะห์ตรงนี้ได้นั่นเองครับ ก็จะมี tool ประมาณนี้ครับ อันนี้คือ DEX Screener ครับผม ทำหน้าที่คล้ายๆกับ Trading View ครับ Trading View ทุกคนน่าจะคุ้นกันอยู่แล้ว แต่ว่าความต่างก็คือ ด้วยความที่เป็น เหมือน terminal สำหรับดูเหรียญใช่ไหมครับ เขาก็สามารถที่จะ track ธุรกรรมที่เกิดบนบล็อกเชนได้ ซึ่งแถบบนนี้ครับผมมันจะบอกเลยว่า กระเป๋าไหน ซื้อเหรียญอะไรจำนวนเท่าไหร่ที่ราคาเท่าไหร่ จะบอกตรงนี้ครับ ด้วยความที่มันเป็นบล็อกเชนคือมันสามารถทุกคนสามารถเข้าไปดูได้หมดเลย อันนี้ผมบอกเลยครับ แต่ว่า ข้อด้อยคือ คนหลายคนยังไม่รับรู้ถึงจุดนี้ว่ามันสามารถดูได้ขนาดนี้นั่นเอง ครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเป็นการเทรดบน Exchange นะครับ เราจะไม่สามารถดูธุรกรรมได้ แต่ถ้าเกิดเป็นการเทรดบน On Chain หรือบน Blockchain เราสามารถดูได้หมดเลยอะไรนะครับ ประมาณนั้นครับ ต่อไปนะครับ นะครับ Arkham Arkham อันนี้คือประมาณว่าสมมุติเราอยากตามกระเป๋า เราเห็นว่าเอ้ยกระเป๋าอันนี้ครับเป็นของวาฬรายหนึ่งเราอยากรู้ว่าเขามีความเกี่ยวข้องกับใคร เราสามารถเอากระเป๋านั้นนะครับ มา search ตรงนี้ได้ แล้วมันจะขึ้นเป็นโครงข่ายแบบนี้เลยครับ ว่าเขาโอนเงินไปที่ไหนบ้าง ใครโอนเงินเข้ามาบ้างอะไรนะครับ มันทำให้เราสามารถตามได้ต่อว่าเฮ้ยเราควรจะไปตามตัวไหนอะไรแบบนี้ครับ ประมาณนั้นครับ แล้วก็ อันนี้เป็นการ track activity ทุกอย่างบนโลกบล็อกเชนแล้วว่าใครทำอะไรที่ไหน คนส่วนใหญ่ไปใช้งานบนแพลตฟอร์มไหน คนส่วนใหญ่กำลังทำอะไรอยู่กำลังซื้อ NFT หรือกำลังเทรดเหรียญอะไรอยู่อะไรแบบนี้ครับ เขาบอกหมดเลยบน Nansen ครับผม แล้วก็ ต่อไปนะครับ อันนี้ Alpha Trade Alpha Trade ก็เป็นเหมือนตัวเครื่องมือในการ track กระเป๋าต่างๆ นั่นเอง เราสามารถที่จะหากระเป๋าของวาฬหรือคนที่เราสนใจได้ มาแปะไว้แล้วเขาจะขึ้นเลยว่าwallet เนี้ยครับ win rate เท่าไหร่ คือมันจะไป track on chain แล้วว่า win rate เท่าไหร่ เขากำไรจากเหรียญไหนมากที่สุด กับกำไรจากเหรียญอะไร แล้วเราสามารถดูได้ครับในเว็บไซต์จะบอกจุดเข้าจุดออกหมดเลยของกระเป๋านั้นๆ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือเราต้องหากระเป๋าที่ถูกต้องให้เจออะไรนะครับ ซึ่งความน่ากลัวของบล็อกเชนคืออันนี้ครับผมก็คือ on chain analysis ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมถนัดมาก ๆ การที่เราอยู่บนบล็อกเชนได้คือข้อหนึ่งที่สำคัญมากคืออย่าให้ใครรู้กระเป๋าเรา เพราะว่า เขาแทบจะรู้ไส้รู้พุงหมดเลย ถ้าเกิดเขารู้กระเป๋าเราอะไรไหมครับ ประมาณนั้นครับผม
โทษนะครับ
ได้ครับ
บอกว่าต้องหากระเป๋าที่ถูกต้อง
ใช่ครับ
มันมีเครื่องมือหากระเป๋าถูกต้องไหม
อ๋อมีครับจริงๆเทคนิคที่ผมใช้คร่าวๆนะครับ ก็คือประมาณว่า เราอาจจะไปดูตัวหนึ่งที่มันแบบอยู่ๆก็พุ่งประมาณ 20%อะไรแบบนี้ครับ แล้วเราสามารถเข้าไปดู history ได้ว่า เอ้ย กระเป๋าไหนที่มันซื้อก่อนมันพุ่ง 20%แบบแปลกๆอะไรนะครับ แต่ว่ามันเราก็ต้องเก็บมาแบบหลายกระเป๋าแล้วมาฟิลเตอร์เองอะไรนะครับผม ประมาณนั้นครับผม
แล้วมีเครื่องมือฟิลเตอร์ไหม
เครื่องมือจริง ๆ เราสามารถฟิลเตอร์ มันจะมีฟิลเตอร์ตรงนี้ให้เลยครับผมว่า
ไม่ เข้าใจครับแต่เมื่อกี้บอกว่ามันต้องดู
ครับผม
20%จากหลายกระเป๋า
อ๋อ ครับผม
เพราะฉะนั้นมันมีเครื่องมือฟิลเตอร์ว่าอันนี้ 20%จากหลายกระเป๋ามาไหม
หมายถึงยังไงแบบกระเป๋านี้เป็นกระเป๋าที่น่าเชื่อถือหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
เพราะเมื่อกี้บอกว่าเราต้องดูไอ้ที่ 20%ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะมีที่บอกว่าเราคีย์เข้าไปปุ๊บมันจะบอกมาเลยว่าอันไหนที่ 20%ที่ขึ้นมาแปลกๆ account ไหน
อ๋อ จริงๆจริงๆณตอนนี้ยังไม่มีคือต้องเขียนบอทเองแต่ว่าเราสามารถเข้าไป
เราต้องเขียนบอร์ดเอง
ใช่ครับเราสามารถไปดู สมมติมันดีดตรงนี้ประมาณ 20%เราอาจจะดูว่ามันเวลากี่โมงแล้วเราก็ดูตรงนี้ได้ครับมันสามารถฟิลเตอร์เฮ้ยผมไม่แน่ใจว่าสามารถฟิลเตอร์ได้หรือยังนะตอนนี้ครับแต่ว่าเราสามารถดูตรงนี้ได้ว่าเอ้ยณช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนะครับมี activity ของกระเป๋าไหนที่มันแบบช้อนแบบแปลกๆอะไรแบบนี้ครับ มันอาจจะมีประมาณ 10 20 กระเป๋าแล้วก็ list ไว้ทั้ง 20 กระเป๋าแล้วก็ใช้ตามเครื่องมือพวกนี้ครับที่ผมบอกอันนี้ครับ แล้วมาคัดว่าเอ้ยตัวไหนเป็นกระเป๋าไหนเป็นกระเป๋าที่มัน แม่นจริงๆหรือเป็นกระเป๋าของวงในอะไรประมาณนะครับ
เอ๊ะถามนิดนึงค่ะ
ครับผม
ปกติบางทีอะพี่ดูข้อมูลเนี่ยจาก Binance Lab ไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
อย่างเงี้ยมันดีหรือไม่ดีเรา รู้ว่าแบบ
Binance Lab เหรอครับ
อย่างกองทุน Binance เขาลงอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออแบบไหนดีกว่ากันระหว่างดูกระเป๋าวาฬกับกระเป๋าของ
ครับผม ครับ
กองต่าง
จริงๆแล้วมันจะต่างกันครับก็คือว่า Binance อะครับถือเป็น VC ใช่ไหมครับว่าเขาลงทุนในไหน
ๆอืม
คือมันคือตอนณตอนนั้นนะครับมันจะเป็น phase ของการที่เหรียญยังไม่เข้าสู่ตลาด
อ๋อ
นั่นเองเหมือนเป็น phase ในการระดมทุนก่อน พอแบบธุรกิจเริ่มเป็นรูปเป็นร่างค่อยทำการ ปล่อยเหรียญเข้าสู่ตลาดอะไรนะครับคล้ายๆการ ระดมทุนก่อน IPO พอแบบเริ่มเป็นรูปเป็นร่างค่อย IPO เข้ามาอะไรประมาณนี้ครับใช่ประมาณนั้นครับ แต่ว่าจริงๆมันก็สามารถเป็นตัวที่ดูได้เหมือนกันว่าถ้ามี VC เจ้าดังๆลงทุนในโปรเจกต์ไหนครับเราก็สามารถอนุมานได้ว่าก็น่าจะเป็นโปรเจกต์ที่มีคุณภาพระดับหนึ่ง ใช่ครับมันก็เป็นตัวในการดูเหมือนกัน ใช่ครับ แต่ว่าอันนี้คือจะเหมาะกับการดูในเหรียญที่มันประมาณว่าเข้ามาในตลาดสักระยะหนึ่งแล้วประมาณนี้ครับ จริงๆเราสามารถดูได้ว่า เอ้ย10อันดับแรกอะครับกระเป๋าไหนถือเหรียญเยอะที่สุดแล้วเราก็ไปดูได้ว่า ไอ้ผู้ถือที่ถือเยอะที่สุดอันดับหนึ่งเขาเทขายเหรียญหรือเปล่า อันดับ1ถึง10เขาเทขายเหรียญหรือเปล่าอะไรนะครับ หรือเราสามารถไปดูได้ว่า ไอ้กระเป๋า1ถึง10อะครับกระเป๋าไหนเป็นกระเป๋าของทีมที่ล็อกเหรียญไม่อยู่อะไรนะครับ เพื่อดู float ว่าเอ้ย float ในตลาดมันเยอะหรือเปล่าครับผม ใช่ครับ ต่อมานะครับเป็น fundamental tool ครับผมได้